เมียหนีตามชู้ 25 ครั้ง สามียังให้อภัย ปกติทั่วไปแล้วนะคะ เวลาคนเราตกลงปลงใจแต่งงานสร้างครอบครัวกับใครก็ตาม มักจะอยากได้ชีวิตรักที่สงบสุขผัวเดียวเมียเดียว ไม่ชอบการมีชู้ ไม่ชอบการคบซ้อนหรือนอกใจใดๆ แต่กับหนุ่มรายนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าใจกว้างสุดๆค่ะ ที่ยอมปล่อยให้ภรรยาที่เขารักหนีตามชู้รักไปถึง 25 ครั้ง ภายในระยะเวลา 10 ปี แถมตัวภรรยาเองนะคะ ก็อาการหนักถึงขั้นเอาลูกไปฝากให้เพื่อนบ้านเลี้ยงมาแล้วด้วยค่ะ วันที่ 12 กันยายน 2564 เว็บไซต์ India Times เปิดเผยชีวิตรักสุดแปลกของหญิงสาวรายหนึ่ง จากรัฐอัสสัม ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย โดยระหว่างที่เธอแต่งงานกับสามีมาเป็นเวลา 10 ปี เธอได้หนีตามชายที่เป็นชู้รักถึง 25 ครั้ง แต่ฝ่ายสามีกลับเต็มใจและปล่อยไป พ่อสามีเปิดเผยว่าลูกชายของตนและภรรยาแต่งงานมาแล้วกว่า 10 ปี จนมีลูกด้วยกัน 3 คน โดยคนสุดท้องอายุ 3 เดือน แต่พฤติกรรมส่วนตัวของลูกสะใภ้นั้นช่างน่าเอือมระอา เธอมักหนีไปกับชายชู้อยู่บ่อยครั้ง ด้านเพื่อนบ้านเปิดเผยว่าล่าสุด หญิงรายดังกล่าวได้หนีไปกับชายอีกคนหนึ่งที่เป็นชู้ด้วยกัน เป็นครั้งที่ 25 ทั้งๆที่เคยทำเช่นนี้มาแล้ว 24 ครั้ง แต่ทุกครั้งเมื่อผ่านไป 3 วัน เธอก็จะกลับมาที่บ้านของสามีตลอด ด้านสามีเปิดเผยว่า ตนประกอบอาชีพเป็นคนขับรถ ล่าสุดตนได้กลับบ้านไปแล้วไม่พบภรรยา ก่อนที่จะรู้ในเวลาต่อมาว่า ภรรยาเอาลูกวัย 3 เดือนไปฝากไว้กับเพื่อนบ้าน แล้วหนีไปกับชายอื่น โดยนำเงินจำนวน 9,700 บาท และเครื่องประดับติดไม้ติดมือไปด้วย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ